สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ วันนี้คุณแม่จะ แม่สวยพาแซ่บนะคะเช้านี้นะคะ คุณแม่ทานอะไรนะคะ โอ้วันนี้คุณแม่ยืนอยู่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านอาหารเจนะคะ หน้าร้านอาหารเจที่ใหญ่ มีกับข้าวเยอะแยะมากมายนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ยังทานเจอยู่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะเข้าไปร้านอาหารเจนะคะ เพื่อไปกินข้าวนะคะ แล้วก็ซื้ออาหารเจไปกักตุนไว้นะคะ คุณแม่ทานอาหารเจแล้วเข้าไปดูค่ะ ว่าวันนี้คุณแม่จะทานอะไรนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูนะคะ ว่าคุณแม่จะทานอะไร สวัสดีค่ะ มีแกงเห็ดมีอาหารเยอะแยะเลย เป็นอาหารเจที่อร่อยอ๋อมีแกงมีขายไหมคะแกงเห็ดนี่
ไม่ได้ขายค่ะ แกงกินจ้า
โอ้แกงขายไม่ได้เลยค่ะชอบกินแกงเห็ด แบ่งขายสักถ้วยหน่อยไม่ได้เหรอคะ
มาใหม่กล้องเอ้ย
แกงเห็ด
มากินข้าวลูกนะ
ค่ะ เป็นร้านอาหารเจนะคะตั้งหลายอย่าง มีส้มตำนะคะแม่ค้าสาวสวยนะคะ ส้มตำรสเด็ดนะคะ ไม่ได้มาก็ฝากเด็กมาซื้อนะคะร้านนี้ อ๋อมีบาร์บีคิวด้วย บาร์บีคิวเจเหรอคะลูก
ครับผมเจครับ
ขายไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาทครับ
โอ้โหเลิศเลย ยกโชว์หน่อยลูกยกโชว์หน่อย
ครับผม
เป็นอาหารเจนะคะ มีทุกอย่างให้ทุกท่านได้ชอบไปซื้อนะคะ
ครับ
ใส่ให้คุณแม่ด้วยนะคะ5 ไม้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวคุณแม่กลับก็เอาให้คุณแม่ละกัน
ครับ
คุณแม่จะทานที่นี่
ได้ครับ
เก็บไว้ทานตอนเย็นได้ไหม
ย่างตอนเย็นยังย่างอยู่ครับ
แต่เราไม่ต้องเข้าตู้เย็นใช่ไหม
อ๋อเข้าตู้เย็นไม่เข้าก็ได้ครับแต่จะอยู่ได้1 วันครับถ้าไม่เข้า
จะได้1 วันคุณแม่เอา5 ไม้ ดูนะคะ ดูสีสันของเขาเรียกว่าบาร์บีคิวใช่ไหม
บาร์บีคิวเจครับ
บาร์บีคิวเกนะคะโอ้โหอร่อยมาก บาร์บีคิวเกนะคะ คุณแม่สั่งไปแล้ว5 ไม้ โอ้โหน่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในว่ามีอะไรทานบ้าง ข้างในมีอะไรทานบ้าง
นั่นไงในกล่องเหลืองไง
โอ้กับข้าวเยอะเลย
บางอย่าง30ครับบางอย่าง25ถ้าเป็นกะทิจะ 30ครับผม
ข้าวเยอะเลยนะคะ กับข้าวเยอะเลย ตอนนี้ใส่ถ้วยถ้วยหนึ่งนะครับ ใส่ถ้วยค่ะ ขอข้าวผัดจานหนึ่งนะคะ แกงหน่อไม้ก็มี <laughs> อาหารเจเหรอ
โอ้ยนึกว่าไม่ผู้ใด
โอ้ยสวัสดีค่ะ
คนสวย คนสวย
คนสวยกินอาหารเจค่ะ อาหารเจ เดี๋ยวซื้อกลับบ้านกิน อ๋อ
เอามาละ
แกงมะระก็อร่อย ขอตักใส่จาน ข้าวผัด1 จาน แล้วก็จับฉ่าย1 ถ้วย สวัสดีค่ะคุณนาย
จ้าถ่ายให้ไปสามี
ถ่ายลง YouTube ค่ะ
โอ้
ลง YouTube ทั่วโลกเลย อาหารเจของสกลนครอร่อยค่ะ ผัดผักก็มี แกงหน่อไม้ก็อร่อย มีลาบด้วย มีลาบด้วยนะคะ อร่อยทุกอย่าง ไม่ได้แกงอร่อยอร่อย แล้วคุณแม่ไปนั่งโต๊ะรอทานดีกว่า โอ้ ร้านนี้จะมีอาหารเจเยอะเลยนะคะ มีอาหารเจเยอะมากเลยนะคะ มีอาหารเจเยอะแยะมากมายนะคะ แม่มาคนเดียวค่ะวันนี้คุณแม่มาคนเดียว คุณพ่อไม่ได้มานะคะ คุณพ่อไม่ได้มา
ของน้าสั่งไว้ได้อะไรเนาะ น้ายูทูบเบอร์ ก็ เดี๋ยวนะครับแต่ว่าของไม่ครบนะของ เดี๋ยวว่าของเราเอาอะไรบ้าง ไข่หนึ่ง ข้าวสอง สองอย่างครับผม สักครู่ครับสักครู่ครับผม ห้าครับน้ำราดครับผม ราดใส่จานน้ำจาน ได้ครับ ใส่ของ นี่ทำก๋วยเตี๋ยวให้ ห้าครับผม เอา แล้วก็ลาบใช่ไหมครับ ครับผมได้แล้ว สู้กันสุดครับ แบงค์ครับผมคิดตังค์ให้
คุณแม่ซื้อตุนไว้เยอะเลย เขาเรียกว่า เนื้อแห้งนะคะมานั่งกินด้วยกันคุณนาย
คือไปกินอยู่เฮือน
อ๋อค่ะ
เอาเจ้าถ่ายมาจะได้เอาอยู่บ่ไปฝาก
ไม่หนูซื้อแล้ว
เพราะว่าเฮ็ดเองต้มหม้อแจก
เหรอ เหรอเข้ามาได้ได้บุญ ค่ะ
กินทุกปีกินมา20 ปีแล้วได้เป็นสถานธรรมได้ในเฮือน
ค่ะโอ้เลิศ มะเหรอ
แต่ลูกบ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮือนเพราะว่าแม่บ่ได้หม้อเฮาครึ่งมัน
อืม อืม อ๋อ
อยากถ่ายปีละเทื่อที่
โอ้
เอามาใส่ช่อง
ค่ะขอบคุณค่ะได้บุญร่วมกัน
ให้นานานาเนอเพราะมันศรัทธาเฮาเฮาก็ให้เฮ็ดซื้อเฮ็ดกินในเฮือน
เนาะ ที่ อ๋อค่ะ
เฮ็ดได้บุญกุศลผู้ใดกินก็ได้สาธุ
ได้ถ่าย YouTube ลง สาธุสาธุ
เฮ็ดไว้ก็
ขอบพระคุณค่ะ ได้ค่ะ กินบัตกินมาเนาะ เราก็มี หลายอย่างนะคุณแม่เราคนเดียวจะทานหลายอย่างมาก
ชุดละ30เลยนะครับพี่เพื่อนครับ
หลายอย่างมากเลยนะคะ นี่ ขอบพระคุณค่ะ
แล้วแต่ออกกล้องนะ ออกกล้อง
ค่ะ โอเคทั่วโลกเลยนะ ค่ะช่อง YouTube คุณแม่ทั่วโลกเลย
คนสวย
สีแดงแรงฤทธิ์
มีนมจีนด้วยนะคะ มีนมจีนเจด้วย โอ้มีข้าวผัดเจด้วย
สองชุดชุด
มีข้าวผัดเจด้วย นมจีนน้ำลาวนะคะนมจีนน้ำลาว มีข้าวผัดเจด้วยมีลาบด้วยนะคะ มีลาบด้วยนะคะ มีลาบด้วย มีจับฉ่ายด้วยนะโอ้โหคุณแม่กินเยอะเลย อ๋อได้สายบุญสาธุ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
กินแล้วเธอสิถามหา
สาธุ
เพราะว่าแม่สิทอดทอดเมื่อมือเครื่องมือ
ค่ะ
มือใหม่มาถึง
กล้อง
ค่ะ
มายกอันนี้ช่วย
เก็บไว้อุ่นกินได้ใช่ไหมคะ
เอาออกไปช่องฟิต
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เก็บไว้เป็นที่สอง
ค่ะ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเขาได้เลย
ค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
จะขึ้นเมื่อเธอ
ทานด้วยกันไหมคะ
เอาทานเราได้ตอนเช้ากินแล้วนะ อย่าไปให้คนเด้อฉันติดใจ
ค่ะไม่โน้ตเอาไปกินค่ะ
เธอไปอุ่นอ้อๆแล้วเธอสิ
ได้ค่ะ
พี่สิร้อนนี่อีกอยู่บ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ละ
ทานด้วยกันไหมคะขนมจีน
ทานเลยนะ
นะ
ละเฮ็ดได้28 29 ปีเลยได้สมัครมา
บ่
เงิน โอ้มัน เผื่อแผ่ลูกเต้าอยู่ใจก็ได้
ขอบคุณค่ะ
สำนี่แล้วนี่เฮ็ดยกหม้อบ่ได้เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ลูกก็บ่อยากให้แม่เฮ็ด
สาธุสาธุ กินเจดี
เธอกินแล้วเธอสิ ทอดซะก่อนไหน
บอกค่ะ
ทอดค้างไว้มืดมือนึง
ค่ะ
ตู้เย็นจะมาต้ม
ค่ะ
เอาเลย ขายผ้าขายก้อนนี้
ขายดีอยู่ค่ะ
สาธุสาธุ
นี่ก็ไปวัดป่ามาไปวัดป่า
แล้วทุกคนไปเฮือนเพิ่นตัดเนี่ยตัดเพียงให้ลูกชาย
นะคะ
ซื้อหมู่บ้านวลินดา
อืม
ลูกไผ่ขายกาแฟที่วนาเงิน
บ่ กินขนมจีนด้วยกันนะคะ